สื่อเมืองผู้ดีเปิดชื่อ7นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ส่อแววโดนโละทิ้งในซัมเมอร์นี้ โดยมีทั้งอดีตดาวรุ่งยอดเยี่ยม และคนที่แฟนบอลเคยยกย่องให้เป็นมหาเทพ โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดใกล้จะได้สัญญาใหม่จากปีศาจแดง และสโมสรก็พร้อมให้เงินซื้อนักเตะไปเสริมทัพเพื่อลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามแมนยูต้องระบายผู้เล่นออกไปบ้าง และนี่คือ7นักเตะที่มีโอกาสย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเปิดโอกาสให้กับแข้งรายใหม่ตามการวิเคราะห์จากเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษ อันดับ 1 ทาฮิตชอง ปีกชาวรัฐวัย 20 ปี เคยได้รับการยกย่องว่าจะเป็นอนาคตของปีศาจแดง หลังคว้านักเตะดาวรุ่งสโมสรยอดเยี่ยมของสโมสรในปี 2018 แต่อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถสอดแทรกเข้ามาเป็นตัวจริง จนถูกปล่อยให้กับเวเดอร์เบเมนยืมตัวใช้งานเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่ช่วงตลาดหน้าหนาวจะถูกส่งไปเล่นกับคลับบรูกในลีกเบลเยียม 2. อันเดส เปเรล่า เปเรล่าถูกส่งไปให้กับลาซิโอ ทีมดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลียืมตัวใช้งานในฤดูกาลนี้ แต่คาดว่าลาซิโอจะไม่ซื้อขาด เพราะมองว่าออปชั่น 21 ล้านปอนด์ที่จะขอซื้อนั้นแพงเกินไป เปเรล่าต้องกลายเป็นส่วนเกินของปีศาจแดงไปโดยปริยาย นับตั้งแต่ที่โบโน่ เฟร์นันด์ย้ายเข้ามาในโรงละครแห่งความฝัน อันดับ 3 เจสซี่ ลินการ์ด ลินการ์ดย้ายไปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ตั้งแต่ขุนค้อนยืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา จนกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง ดาวเตะวัย 28 ปี ซึ่งเคยถูกแฟนบอลยกย่องว่าเป็นมหาเทพทำไป 5 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากการเล่นให้กับเวสต์แฮม 7 นัด และขุนค้อนก็พร้อมซื้อขาด โดยคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 15-20 ล้านปอนด์ อันดับ 4 เดียโก ดาโล ฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งภายในทีมได้เลย หลังจากอารอน วานบิซาก้าโชว์ฟอร์มสุดแข็งแกร่ง นับตั้งแต่ย้ายมาจากคริสตัลพาเลซทำให้ซีซั่นนี้ถูกเอซีมิลานยืมตัวใช้งาน ผลงานของดาวเตะวัย 22 ถือว่าทำได้ไม่เลว ลงสนาม 24 นัดรวมทุกรายการ ทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ อันดับ 5 ฟิล โจน อดีตเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษยังไม่ได้เล่นให้กับปีศาจแดงเลยนับตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว หลังโดนปัญหาบาดเจ็บหัวเข่าตามรบกวน โซชาแย้มว่ากองหลังวัย 29 มีโอกาสกลับมาเล่นได้ในฤดูกาลหน้า แต่เชื่อว่าอาจจะโดนขายทิ้งในซัมเมอร์นี้ เพราะถ้าได้ค่าตัวแค่ 5 ล้านปอนด์ก็ถือว่าน่าพอใจแล้ว โจนยังเหลือสัญญาถึงปี 2023 ทำให้สโมสรอาจจะต้องรีบขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนสัญญาของเขาจะหมดลงและเสียไปแบบไร้ค่าตัว 6. เบรนดอน วิลเลียม โซชาให้โอกาสฟูลแบ็กดาวรุ่งลงเล่นในทีมชุดใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยได้ลงสนามไปถึง 36 เกมในทุกรายการ ทำผลงานได้น่าประทับใจเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ดูเหมือนเจ้าตัวจะไม่ค่อยมีพัฒนาการ และได้โอกาสจากโซชาลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 6 นาทีเท่านั้น แม้จะเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาก็ตาม 7. ดอนนี่ ฟันเดเบก กองกลางทีมชาติฮอลแลนด์เพิ่งลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแค่ 2 เกมเท่านั้น นับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่ผ่านมา และจากการที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสทำให้เริ่มมีข่าวออกมาว่าฟานเดเบกคิดเรื่องย้ายสังกัดในซัมเมอร์นี้แล้ว และอาแจ็คก็พร้อมดึงตัวกลับไปร่วมทีมอีกครั้ง ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์เชื่อว่าแฮร์รี่เคนจะตัดสินใจย้ายจากสเปอร์ไปค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้ กองหน้าวัย 27 ปี เพิ่งยิง 1 ประตูให้กับทีมชาติอังกฤษเอาชนะโปแลนด์มาได้ที่เวมบลีย์ด้วยสกอร์ 2-1 พาทีมเก็บ 9 คะแนน จาก 3 นัดแรกในการลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แฮร์รี่เคนมีข่าวว่าต้องการอำลาสเปอร์ หากพวกเขายังคงไร้ความสำเร็จและถ้วยรางวัล ซึ่งมีหลายสโมสรให้ความสนใจทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมไปถึงเรอัลมาดริดอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ฟานเดอร์ฟาร์อดีตมิดฟิลด์ของไก่เดือยทองก็เชื่อมั่นว่า ดาวยิงรุ่นน้องต้องการหาสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์ และเขาควรค้าแข้งให้กับแมนยูไนเต็ดของโอเลกุน่าโซชา มันเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม ตอนที่เขามาซ้อมกับเราเป็นครั้งแรก เขาอายุแค่ 18 เท่านั้น และผมก็สาบานเลยว่าโกเมสในด่านของเราในตอนนั้น ไม่เชื่อว่าเขาจะกลายเป็นยอดนักเตะที่ยอดเยี่ยมได้ จากนั้นเขาก็กลายเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดต่อจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไปแล้ว เขาคิดถูก แน่นอนว่าเขาเป็นเด็ก สเปอร์ มันอาจจะฟังดูบ้าบอ แต่คุณแทบจะพูดได้ว่าเขาไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือที่ไหนสักแห่งซึ่งอยู่ในอังกฤษ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนักเตะอังกฤษมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก เมื่อไปเล่นให้กับเรอัลมาดริด อดีตกองกลางท็อตแนมฮอตสเปอร์กล่าว เดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษระบุ เอดิสัน คาวานี่ได้คุยกับบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดไปแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป แต่ทุกฝ่ายก็แฮปปี้ที่ได้คุยกันแบบตรงไปตรงมา เอดิสัน คาวานี่กองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องอนาคตของเจ้าตัวกับปีศาจแดงแต่อย่างใด หลังจากมีการเจรจากับผู้บริหารระดับสูงของทีมไปเมื่อไม่กี่วันก่อน ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดี คาวานี่เข้ามาอยู่กับแมนยูแบบไร้ค่าตัวเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีการเซ็นสัญญากันในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมมีออปชั่นขยายสัญญาไปอีก 12 เดือนและจนถึงตอนนี้แข้งชาวอุรุกวัยก็ทำประตูให้กับทีมในเกมลีกไปได้ 6 ลูกจากการลงเล่น 18 นัดซึ่งเป็นผลงานที่น่าพอใจเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าเขามีอายุ 34 ปีเข้าไปแล้วโดยตอนแรกหลายคนอาจไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเขาจะพอใจกับผลงานปีศาจแดงในระดับนี้ อย่างไรก็ตามช่วงหลายวันก่อนมีกระแสข่าวลือว่าคาวานี่ต้องการย้ายออกจากทีมหลังจากเจอปัญหาในการปรับตัวกับการเล่นในเกาะอังกฤษโดยเขาสนใจที่จะไปเล่นให้กับโบคาจูเนียร์ทีมที่เขาตามเชียร์ตั้งแต่ตอนเด็กแถมคุณพ่อของคาวานี่ยังบอกด้วยว่าลูกชายของตนต้องการจะบอกลาปีศาจแดงจริงๆทางนี้เดอะมิเรอร์เผยเอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานบริหารของแมนยูไนเต็ดและจอห์นเมอร์เทอร์ผอ.กีฬาของทีมได้หารือกับคาวานี่ เมื่อวันอังคารที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาโดยฝั่งแมนยูต้องการให้คาวานี่อยู่กับทีมต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลแต่จากการเจรจากันก็ไม่ทำให้เกิดคำตอบที่ชัดเจน ถึงกระนั้นทุกฝ่ายก็รู้สึกพอใจที่มีโอกาสเปิดอกคุยกัน สื่อเจ้าเดิมเสริมอีกว่าโอเลกุน่าโซชาได้บอกกับเอเวอร์เวิร์ดกับทีมงานว่าให้ทำทุกทางเท่าที่ทำได้เพื่อเกลี้ยกล่อมให้คาวานี่อยู่กับทีมต่อไปแต่เขาก็จะไม่ขวางทางคาวานี่เช่นกันหากอีกฝ่ายอยากจะย้ายออกจากทีม จูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งของดอร์ทมุนด์ออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรกถึงสาเหตุที่เขาปฏิเสธการย้ายไปร่วมทัพแมนยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีรายงานว่าปีศาจแดงให้ความสนใจมิดฟิลด์จากเบอร์มิงแฮมรายนี้แต่สุดท้ายกลายเป็นทัพดอร์ทมุนด์ที่ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวไปร่วมทีมโดยพวกเขายอมจ่ายเงินค่าตัวเริ่มต้นที่ 25 ล้านปอนด์ เบลลิงแฮมได้ให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุที่เขาเลือกย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาว่า แมนยูมีนักเตะที่น่าทึ่งอยู่ในทีมแต่ผมให้ความสนใจและดีใจที่มีข่าวว่าดอร์ทมุนด์อยากได้ตัวผม ซึ่งมันเลยกลายทำให้เป็นตัวเลือกแรกๆของผมไป มันไม่ใช่กรณีของสโมสรที่เหนือกว่าสโมสรนี้ แต่สำหรับผมแล้วมันคือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และมันจะเป็นเช่นนั้น สิ่งเดียวที่คอยรบกวนการตัดสินใจของผมก็คือการได้เล่นฟุตบอลและสโมสรแห่งนี้ คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำแบบนั้นได้ มันชัดเจนมากกับวันที่คุณมาที่นี่และทำในสิ่งที่ถูกต้องคุณจะได้รับโอกาสของคุณอย่างแน่นอน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้หลังจากมีรายงานว่าเปา ตอเรสกองหลังที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาในซัมเมอร์กำลังฝึกฝนภาษาอังกฤษอย่างหนัก เซนเตอร์แบ็กของบียาร์เรอัลตกเป็นเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดและมีการยืนยันแล้วว่าโอเลกุน่าโซชาได้พิจารณาให้เขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกการเสริมทัพในเกมรับหลังจบฤดูกาลนี้ นอกเหนือจากปีศาจแดงแล้วก็ยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ให้ความสนใจเปาตอเรสอยู่เช่นกัน แต่คาดว่าพวกเขาอาจจะยอมทิ้งเป้าหมายนี้ไปในที่สุด เนื่องจากที่ผ่านมามีการเสริมทัพในแดนหลังหลายคนมาก่อนหน้านี้แล้ว รายงานล่าสุดระบุแมนยูไนเต็ดอาจมีสิทธิ์คว้าตัวกองหลังรายนี้มากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยว่าได้เข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษมาระยะหนึ่งแล้ว หลังจากที่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อในสเปนเมื่อปีที่แล้วในช่วงโควิด -19 เป็นครั้งแรก